สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจป่าแม่เมาะ FC ทุกท่านครับ วันนี้ ก็เป็นวันพิเศษนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ชุดแจกกรรมการนะครับ ผมเป็นเหรียญ หลักชัยมหาเศรษฐีชุดพิเศษนะครับ นี่เลยครับผม ชุดนี้คือหายากมากๆเลยนะครับ ผมก็มี1ใน 999 ชุดเท่านั้นนะครับ ผมวันนี้ผมก็ จะจัดแสดงนะครับ2ชุดเลยให้มารับชมกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูเหรียญด้านในกันเลยครับ นี่เลยครับผมอันนี้ จะเหรียญด้านในกล่องนะครับผมก็จะมีทั้ง3เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ อันนี้ก็องค์ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญหลักชัยนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ศิษย์หลวงปู่มั่นจัดสร้างนะครับ อายุวัณโณสุขังพลังนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียก ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับ แต่ว่าด้านหลังเขียนแบบนี้นะครับ ผมก็ มารับชมความสวยงามนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญนี้ อันนี้เป็นเหรียญใหญ่นะครับ หลักชัยนะครับ เส้นขอบอะไรต่างๆ คมชัดนะครับ นี่ครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดเลยนะครับ นี่เหรียญมหาเศรษฐีนะครับ นี่เลย ครับ เหรียญมหาเศรษฐีนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ทำเก๊ออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับ มีต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับ ตรงหน้าวอแหวนนะครับ นี่ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนี่ สวยงามนะครับอีกเหรียญหนึ่ง นะครับไม่ กล้องไม่โฟกัสนะครับขออนุญาต นี่ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังเหรียญกันต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับด้านหลังเหรียญนะครับ มีเหรียญหลักชัยมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลแล้วก็นี่ครับ ศิษย์ สายพระอาจารย์มั่นสร้างนะครับ ก็ดูทีละเหรียญนะครับ นี่ครับ อันนี้เหรียญใหญ่เหรียญหลักชัยนะครับ คุดสวยงามนะครับ นี่เขียนว่าหลักชัยนะครับก็ตัวอักษรก็เป็นแท่งเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นเหรียญมหาเศรษฐีนะครับ นี่ครับมีการต่อโค้ดนะครับ ตัวคุดนะครับคมชัดนะครับ นี่เลยครับคมชัดนะครับ เขียนว่าเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ ศิษย์หลวงปู่มั่นจัดสร้างนะครับนี่มีต่อโค้ดด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อายุวันโนสุขังพลังนะครับ เขียนด้วยมีศิษย์พระอาจารย์มั่นสร้างนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นคาถานะครับโทอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังนะครับ คาถาของ หลวงปู่แหวนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครมีชุดนี้นะครับผมก็รับเช่านะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจป่าไม้เมาะ FC หรือ LINE chayut11 ก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ